มันเป็นรถที่ดีนะ ผมพยายามพูดหลายครั้งแล้วว่า อันนี้คือ high-end ญี่ปุ่นขนาดแท้เลย ที่เทียบเท่าแบรนด์ยุโรป
กิโล
หุยนี่มันยิ่งกว่านั่งเครื่องบิน First Class อีกนะ
อ่า
ความรู้สึกคือมันนั่งแล้วมันสบายทุกอย่างมันดูแบบข้าวของเครื่องใช้มันดูแบบว้าวอ่ะผู้บริหาร
อ่า
เออนั่งแล้วแบบกว้างขวางนี่นี่แหละคือ character ของความเป็นรถสปอร์ต
ดูสปอร์ต
performance ที่ดีอยู่ในคราบของซีแดน
ครับ อ่า
อะไรรวมไปถึงเครื่อง
อืม
ก็ถึกทน
ครับ
กว่ารถยุโรปหลาย ๆ รุ่นนะครับ
ครับ
คือเรียกได้ว่าน่าจะเป็นอมตะเลยแหละ เครื่องบางรุ่นของ Lexus นะ
Lexus Auto City.
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้มาอยู่เป็นเป็นเกียรติพิเศษมากเลยนะครับวันนี้อยู่กับพี่จิโร่ชานนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องชื่ออะไรนะ
สวัสดีครับพี่จิโร่ ชื่อมอสครับ
น้องมอสแน
อ่า
่
วันนี้พี่จิโร่เห็นทางพี่จิโร่เนี่ยใช้ตัวของ Lexus ด้วยที่อเมริกา
ครับผม
อ่าเลยอยากจะสอบถามความรู้สึกที่ใช้รถ Lexus หน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้าง
อันนี้พูดตรงๆอยู่ในหัวอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับ ความรู้สึกก็คือชอบประทับใจในเรื่องของวัสดุ
อ่า
ในเรื่องของช่วงล่าง
ครับ
คือช่วงล่าง firm แล้วดีมาก
อ่า
ปกติเนี่ยผมจะไม่รู้บางคนอาจจะเป็นนะ แพ้ช่วงล่างของรถบางค่าย
ครับ
แต่ Lexus นี่คือเยี่ยมโอเค
อ่า
ขับแล้วไม่มึนหัว
อืม
ดีครับแน่นแน่นหนึบกริบเลย
ใช่ของพี่จิโร่เป็นตัว อาร์ ซี ใช่ไหมครับ
อาร์ ซี Coupe อะครับ
อ๋อครับ
เป็นเป็นขับเคลื่อนล้อหลังเครื่องหกสูบ
อ่า ใช่
ครับ
ตัวนั้นดีมากเลยตัว อาร์ ซี นะครับแล้วก็เมื่อกี้พี่จิโร่แจ้งว่าสนอ่าพี่จิโร่ชอบเป็นตัว ไอ เอส ด้วยเพราะว่ามันได้ดีไซน์มาจากตัว แอล เอฟ เอ
ใช่ครับ คือเท่าที่ผมศึกษามานะของฝั่งอเมริกาเขาบอกว่า Lexus ไอ เอส เนี่ย คือได้เขาเรียกถอดแบบ
อ่า
ดี เอ็น เอ มาจาก Lexus แอล เอฟ เอ
ครับ
ตัว Supercar Hypercar ของเขาอะนะครับ ซึ่งก็เลยชอบจริงๆ ในเรื่องของดีไซน์ภายนอกนะ ที่หน้าหน้ามันจะแบบวายออกเนี้ย คือจะดูบานๆ
อ่า
มันมีรถซีดานอยู่ไม่กี่รุ่นนะ ที่จะทำหน้าออกมาได้แบบดูเป็นสปอร์ตขนาดนี้
ครับ อ่า ใช่แล้วข้างๆมันโป่งออกมาด้วย
ใช่ใช่นี่นี่แหละคือ character ของความเป็นรถสปอร์ต
ดูสปอร์ต
performance ที่ดีอยู่ในคราบของซีแดน
ครับ อ่าใช่เลยครับ
คือดีไซน์ถ้าถ้าเรื่องดีไซน์เนี่ยคือคันนี้แบบสุดยอดชอบมาก
อ่า
มางานแนวนี้จะแวะมาดูตลอด
ใช่ครับถ้า
เพราะว่าอยากได้
ถ้าพี่จิโร่ว่างก็มาลอง test drive ได้นะครับตัว ไอ เอส
อ๋อยังไม่
มีให้ test drive
เคยยังไม่เคยขับ คือ
เพื่อ
ใจอ่ะกลับอเมริกายังคิดเลยว่าอยากซื้อรุ่นนี้ขับ
อยากลอง อ่า
เป็นซีดานเป็น daily อะไรเงี้ยมันสวยจริง
ครับ
สวยมากสวยมากคมคม
ใช่ครับ แล้วก็ตัวนี้มันก็สองล้านกว่าบาทถ้าในในไทยนะครับประมาณสองล้านหกแสนเก้า
ครับ
อ่าราคาที่อเมริกาน่าจะถูกกว่านี้เยอะ
ล้านต้นๆล้านแล้วแต่แล้วแต่
อ่า
trim เพราะว่าที่อเมริกามันมีไปยันเครื่อง แปด สูบ
ครับ
ตัว F version ใช่ไหมฮะ ตัว High Performance อันนั้นจะแรงดุดัน
อ่า
ก็จะแพงขึ้นไปอีก แต่ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นก็จะอยู่ล้านต้นๆครับ
ครับ อ่าแล้วก็ เคยเห็นพี่จิโร่ได้ลองนั่งตัวรถตู้ แอล เอ็ม ใช่ไหมครับลองใช่เพราะว่ามอสดูคลิปพี่จิโร่อยู่เหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ อ๋อ
<laughs> ใช่
อันนั้นกลับไทยรอบแรกเลย
อ่าใช่ครับไอความรู้สึกที่ตอนนั่ง Lexus LM เป็นยังไงบ้างครับพี่จิโร่
หุยนี่มันยิ่งกว่า นั่งเครื่องบิน First Class อีกนะ
อ่า
ความรู้สึกคือมันนั่งแล้วมันสบายทุกอย่างมันดูแบบ ข้าวของเครื่องใช้มันดูแบบ ว้าวอ่ะ ผู้บริหาร
อ่า
เออ นั่งแล้วแบบกว้างขวาง ไม่มึนหัวด้วย ที่สำคัญเพราะปกติผมเวลานั่งรถแนวรถ
เป็นรถตู้
minivan
ครับ
หรือรถเอ่อ full size เอส ยู วี ผมจะชอบ test ไปนั่งข้างหลัง ว่ามันมึนหัวหรือเปล่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับการขับขี่ของ
ของผู้ขับ
ของคนขับด้วยแต่โดยปกติแล้วเนี่ย
ใช่
Lexus ตัวนั้นอ่ะมันไม่มึน
ใช่ช่วงล่างช่วงล่างดีมากตัว แอล เอ็ม
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับอันนี้ก็อยากจะให้พี่จิโร่ฝากอะไรถึง คนแบบแฟนแฟนเพจของพี่จิโร่เองหรือว่าแฟนเพจที่สนใจรถ Lexus นิดนึงครับ
ก็ยังไงคือผมมองว่า มันเป็นรถที่ดีนะ ผมพยายามพูดหลายครั้งแล้วว่า อันนี้คือ high-end ญี่ปุ่นขนาดแท้เลย ที่เทียบเท่าแบรนด์ยุโรป อันนี้ผมพูดได้ใช่ไหมคือมันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ครับ
มันไม่ได้อวย Lexus นะผมชอบจริงๆ เพราะว่าได้ลองขับแล้วไง มันมันมันสุดจริงในเรื่องของ performance วัสดุ ถึงแม้ดีไซน์บางคนอาจจะมองว่าแบบอ่าต้องยอมรับว่าดีไซน์ Lexus เนี่ยคือใช้หน้าตาหรืออุปกรณ์ภายในอะไรพวกเนี้ยมาประมาณ สิบ กว่าปีแล้ว ยังไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่ แต่ถ้าเรามองข้ามเรื่องพวกนั้นอ่ะมาดูเรื่อง performance มันสุดยอดนะ สุดยอดเลยคือระดับรถแบบ
อ่า
European car เลยครับ
ครับใช้งานง่ายแล้วก็ช่วงล่างดีช่วงล่างนุ่ม
อ่าแล้วก็อะไร
อ่าแล้วก็ทนทาน
รวมไปถึงเครื่อง
อืม
ก็ถึกทน
ครับ
กว่ารถยุโรปหลาย ๆ รุ่นนะครับ
ครับ
คือ เรียกได้ว่าน่าจะเป็นอมตะเลยแหละ เครื่องบางรุ่นของ Lexus นะ
ครับผม
ไม่มีวันหมดอายุ บางรุ่นนะครับ
อ่า
บางรุ่นบางรุ่น
ครับแล้ววันนี้ก็ได้เป็นเกียรติมากเลยที่พี่พี่จิโร่มาเยี่ยมบูธทาง Lexus ปีนี้นะครับ
ครับผม
อ่าถ้าสมมติว่าพี่จิโร่มาอีกวันไหนก็เดินมาหามอสได้วันอยู่ที่งานอ่าได้อยากลอง
ครับผม ยินดีครับ
test รุ่นไหนก็ได้นะครับ <laughs> เป็นเกียรติมากเลยที่ที่ได้
อยาก
test กับพี่จิโร่นะครับได้ครับงั้นวันนี้ก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
Lexus Auto City.